ขออนุญาตพูดคุยสถานการณ์บ้านเมืองโหตอนนี้ทุกคนพูดถึง The iCon Group หมดเลยฮะ
ครับ
แล้วมันก็โยงเข้ากับเรื่องการเมืองอยู่บ้างโดยเฉพาะการ ตบทรัพย์รีดทรัพย์เรื่องกรรมาธิการต่างๆในฐานะที่คุณณัฐวุฒิเองเนี่ยก็เคยอยู่กรรมาธิการเคยเป็นรัฐมนตรีเคยเป็นสสมาก่อนเนี่ยอยากให้เล่าเรื่องนี้หน่อยครับว่า เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันมีมานานแล้วใช่ไหมฮะการที่เอากรรมาธิการไปหาผลประโยชน์อะไรแบบนี้ฮะ
ภาพรวมเนี่ย คือการทำงานอย่างตั้งใจของตัวแทนประชาชน
ครับ
ต้องพูดกันอย่างนี้ซะก่อนนะครับไม่ใช่หมายความว่าผมจะมาบอกว่ากรรมาธิการชุดไหนๆก็มีขบวนการหากินไปแฝงอยู่ผมพูดแบบนั้นไม่ได้
ครับ
เพราะว่าคนที่เขาทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาดูแลผลประโยชน์ของประชาชนเขาก็มี
ครับ
แต่ไอ้ขบวนการเหลือบไรที่แฝงเร้นเข้ามาเนี่ย ได้ยินกันมาตลอดนะครับในทุกยุคทุกสมัย คนประเภทนี้เนี่ยก็มักจะป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่แถวนั้นนะ
ฮะ
ถึงเวลาที่เขาจะจัดตั้งกรรมาธิการต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็พยายามทุกวิถีทางในการให้มีชื่อเข้าไป มีสถานะพิมพ์นามบัตร แล้วเอาตรงนั้นไปต่อยอด อาจจะมีการแสวงหาผลประโยชน์หรือสร้างเครือข่ายสร้าง connection
ครับ
เพื่อที่จะไปตรงไหนต่อก็ตามเถอะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยเห็นว่ากรรมาธิการที่ท่านทำหน้าที่กันเพื่อผลประโยชน์ของประชาชน ทำดีอยู่แล้วก็เดินหน้ากันต่อแต่ต้องคัดกรองอย่างเข้มข้น อย่าให้ขบวนการพวกนี้
ครับ
เข้าไปปนได้ง่ายๆเพราะว่าความเสียหายมัน ประเมินไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
ว่าใครจะเอาไปทำอะไรแล้วมันกระทบกับประชาชนขนาดไหน
อืม
ก็อย่างดิไอคอนที่มันเป็นกันอยู่เนี่ย
อืม
ถ้าหากว่ามันมีการไปเรียกรับผลประโยชน์มีการไปเอื้อไปเปิดช่องทางให้ขบวนการนี้หลอกต้มประชาชนอย่างน่าเชื่อถือมากขึ้น
ครับ อืม ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นความเสียหายใหญ่
ทีนี้การคัดคนเนี่ยมันจะคัดยังไงเพราะว่ากรรมาธิการส่วนใหญ่ก็เป็นโควต้าใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่แต่ละพรรคการเมืองไปจัดสรรกันเองคุณอยากได้ใครมานั่งคนนี้อกหักจากการเป็นสส
ครับ
ก็มานั่งเป็นกรรมาธิการอะไรบางทีไปเอาคนนอกมาเพราะว่าอาจจะมีความรู้ความสามารถจริงๆหรืออาจจะสนิทชิดเชื้อกับสสกับรัฐมนตรีแบบนี้เนี่ย
ครับ
บางทีการคัดการสกรีนมันก็ยากไหมฮะ
ใช่ครับมันยากเพราะมันเป็นโควต้าอย่างที่ว่าเนี่ยเพราะว่าทุกพรรคการเมืองเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอที่ปรึกษา
อืม อืม ครับ
เสนอคณะทำงาน
อืม
ซึ่งถ้าพูดกันโดยข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับมันก็เคยเกิดปัญหา หลากหลายกรณีกับทุกพรรคนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ใช่เฉพาะฝ่ายรัฐบาลหรือเฉพาะฝ่ายค้าน
อืม
กรณีแบบนี้เนี่ยมันเคยเห็นเคยได้ยิน
อืม
ดังนั้นผมว่าเอาเฉพาะหน้าที่เป็นกันอยู่ก่อนตอนนี้
อ่า
ประธานกรรมาธิการทุกคณะ
ครับ
ผมว่าต้องเร่งตรวจสอบแล้ว เอากันขนาดใหญ่เลยนะครับ
อืม ที่นั่งกันอยู่เนี่ย
ปัจจุบันทุกคณะด้วยนะ
อ่า อ่า
ไม่ใช่เฉพาะที่เกี่ยวกับดิไอคอน
ครับ
ตรวจสอบเลยครับว่าตั้งใครกันไปบ้าง
อืม
ใครมาจากไหนอย่างไร เนื่องจากว่ามันเป็นระบบโควต้า
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะรู้ที่มา
อืม
สมมุติว่าคุณอ๊อฟเป็นกรรมาธิการ
ครับ
แล้วเสนอใครมาเป็นคณะทำงานเป็นอนุหรือเป็นที่ปรึกษาก็แล้วแต่
อืม
มันก็ต้องตรวจสอบกันแล้วครับถ้า
อืม
คุณอ๊อฟบอกว่าเอาคนนี้เป็นอดีตสส
ครับ
สมัยนี้พลาดท่าไม่ได้เป็น
อา
ผมก็เชิญมาเป็นที่ปรึกษา
ฮะ
อันนั้นก็ว่ากัน
อืม
คนนี้มีประสบการณ์ตรงเป็นนักวิชาการด้านนี้เป็นผู้ประกอบกิจการที่มันเกี่ยวข้อง
ครับ
มีประสบการณ์กี่ปีก
อืม
็ว่ากันแต่ถ้ามาลอยๆเป็นที่ปรึกษาเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนไม่ใช่ว่าสันนิษฐานในทางร้ายนะครับให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าการตรวจสอบเข้มข้นจะคัดกรองได้
ฮะๆ อืม
เริ่มเลยครับไม่ต้องให้ใครเรียกร้องอ่ะ
ฮะ
ผมว่าเขย่าตรงนี้ซะก่อนรอบหนึ่ง
อืมๆ
สองก็คือว่ามันจะมีอีกฮะกรรมาธิการสามัญนะแน่นอนนะเขาทำหน้าที่กันอยู่แต่ว่ามันจะมีวิสามัญเรื่องโน้นเรื่องนี้
อาใช่ครับ
ก็ต้องมีกระบวนการคัดกรองอย่าให้ไปเป็นภาระกับประชาชน
อืม ครับบางคนบอกว่ากรรมาธิการยุคนี้กับกรรมาธิการยุคที่แล้วเนี่ยต่างกันตรงที่ว่ากรรมาธิการยุคนี้ดูตัวใหญ่ ถ้าเป็นยุคที่แล้วเนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินกรรมาธิการมีบทบาทสักเท่าไหร่แต่พอยุคนี้เนี่ยโอ้โหดูตัวใหญ่ดูมี
ครับ
power มีอำนาจจะเรียกคนนั้นมาเรียกคนนี้มาอะไรอย่างเงี้ยคุณณัฐวุฒิมองไงครับมันเหมือนหรือต่างกันจากสมัยก่อน
มันต่างก็คือข้อที่หนึ่งในกฎหมาย
อืม
นะครับมันให้อำนาจบทบาทหน้าที่ของกรรมาธิการในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
แข็งแรงขึ้น
อา
เชิญใครมาตั้งแต่นายกรัฐมนตรี
ครับ
จะข้าราชการจะตำแหน่งไหนก็ตามเนี่ยต้องมานะครับ
อืม
ไม่มาเนี่ยมีปัญหา
อืม
มันมีข้อกฎหมายกำหนดบังคับ
ครับ
กรรมาธิการเขาสามารถที่จะไล่เบี้ยเอาได้
ครับ
นี่เรื่องหนึ่ง
อืม
เรื่องที่สองก็คือว่า ความกว้างไกลของระบบสื่อสาร
ครับ
มันทำให้ประชาชนเข้าถึงการทำงานของคณะกรรมการกรรมาธิการแต่ละคณะง่ายขึ้นเร็วขึ้น
อืม
หลายคณะเขาประชุมกันเรื่องสำคัญสำคัญมีการถ่ายทอดสด
อาใช่ครับ
มีช่องทางออนไลน์
อืม
ให้ได้ติดตาม
ครับ
มีช่องทางให้ประชาชนสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นสวนเข้าไปได้ทันที
ครับ
เหล่านี้
อืม
เมื่อการมีส่วนร่วมของประชาชนเปิดพื้นที่ได้กว้างขึ้น ก็แน่นอนครับบทบาทของกรรมาธิการก็เพิ่มสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวเหมือนกัน
อืม ครับอืม
แล้วพอบทบาทของกรรมาธิการมีทั้งกฎหมายรองรับนะครับมีทั้งช่องทางในการ สัมผัสกับประชาชนได้มากขึ้นใครที่เข้ามาแอบมาอิง
อืม
ตัวมันก็ใหญ่ขึ้นไปตาม
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าคนที่แอบอิงเข้ามาหาผลประโยชน์พวกนี้
ครับ
มันมีทักษะเฉพาะในการหลอกในการต้มคนนะ
ทักษะอะไรครับ <chuckles> ที่ว่า
เอา นี่แหละไปอธิบายไปแอบอ้างเอารูปถ่ายเอาอะไรก็ไม่รู้แหละ
อา ครับ
ไปทำให้คนเชื่อ
อืม
แล้วจะแลกกับผลประโยชน์แบบไหนก็สุดแท้แต่
ครับอืมๆๆ
เรื่องแบบนี้เวลาเราไปดูรายละเอียดเวลาเขาหลอกเขาต้มหรือว่าเขาเรียกรับผลประโยชน์กันเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นกระบวนการบางทีทำกันเหมือนในหนัง
เออ
บางทีเอาไปแอบอ้าง เอาเรื่องนี้ไปเชื่อมโยงกับเรื่องนั้นเอาคนนี้ไปเชื่อมโยงกับคนโน้น
ฮะ
ทำให้เกิดความเชื่อมั่นขึ้นมา
อืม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 
แล้วก็หาประโยชน์
อืมไม่มีใครมาชวนคุณณัฐวุฒิไปลงทุนเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่มีครับแค่หาทุนทำร้านอาหารนี่ก็เหนื่อยแล้ว
<laughs> บอสเต้นไม่มีนะ
<laughs> ไม่มี
ไม่มี <laughs> มีร้านอาหารอย่างเดียวนะ
ครับ
โอเค